เจ้าจูดบั้งไฟอยู่แถวไหน ทางพุทธเจ้าเศร้าจูดแล้วปะ ลงไปทางไหนก็ จะบ่บ่เห็นมันก็อย่างน้อยก็ได้ไปเบิ่งห้างบั้งไฟก็ยังดีเนาะ ไปทางไหนวะ
หมีพี่น้อง
เออ
เห็นไหมทางเข้ามันจะมีหมี
บ้านท่าหมี โอ้
ทางเข้ามีหมีท่าหมี
บ้านท่าหมี แขวงคำม่วนนะพี่น้องนะ
ไป
ไปเดี๋ยวจะเดินทางกลับ
ออกครับ
นั่นเนี่ยนั่นเนี่ย
อันนั้นกำลังเก็บเรือ
เดี๋ยวนี้นะก็มาฮอดน้ำคลองเลยเด้อพี่น้องทางนั้นก็จะเป็นฝั่งไทยไปเลย
นครพนม
นครพนมเนาะพี่น้องนะ
จังหวัดนครพนม
บรรยากาศอยู่ตามแคมป์คลองนี่มันจะเย็นเลย เป็นบรรยากาศยามแลงอีพี่น้องไง ประมาณนี้เลยบรรยากาศ
สบายดีสาวน้อย สบายดี นี่ น่ารักเนาะ สบายดีมากสบายดีครับ พายเหือ พายเหือลิ้นเด็กน้อยนี่ลอยน้ำเก่งในบนตัว
อืมเพราะว่าเขาจะเอาลิ้นสมือสมือได้อยู่ติดกับแคมป์ของ
แม่นแหละบ้านเขาบ้านน้ำเอาแล้วเฮ็ดให้เหือโลดเหือน้ำสดชื่นเนาะ
สบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวนี้นั้น
สบายดี
เราก็มาพบกันกันอยู่ที่
สบายดีมาเจอกันอีกแล้ว
ตลาดหยังเนี่ยตลาด
ฮะโดยเอาเก็ตกับเอาขี้ออก
ตลาดหลักสอง
ตลาดลักสอง
ตลาดหลักสอง
หลักสอง
เมืองท่าแขกแขวงคำม่วน
เมืองท่าแขกโอ้โหมาไกลเลย
มาไกลเลยมันนี้มาจากไชยบุรีมาฮอดท่าแขกอีกมื้อนี้ เออมาซื้อ มาแต่ไชยบุรีมาซื้อปลาอยู่คำม่วนพี่น้อง มาซื้อปลาอยู่คำม่วนไปกิน
อืม
ซื้อปลาทำแม่ค้าคำม่วนแม่ค้าก็ขายของเก่งๆ เข้าใจหมดไหม
ตลาดหลักสองเมืองท่าแขกพี่น้องไง ครั้งแรกในชีวิตที่ได้มาฮอดวันนี้เด้อ
อันนี้ก็ป่าคือกันเนาะอันนี้เนาะ
แม่นป่า
ปลาดุก
ซื้อปลาไปเฮ็ดแนวกินแลงก่อนพี่น้องเอ้ย ครับพี่น้อง
หกสิบพันแล้วเอาอย่างนี้
ได้ปลาแล้วซื้อผักอีกก่อนพี่น้องซื้อปลาอีก
เดี๋ยวจะเอาบักเฮ็ดตัวนี้นี่
ซื้อปลาซื้อมะนาวเอ้ยซื้อผักนะพี่น้องซื้อผักซื้อมะนาว
ตัวนี้ โดยเท่าไหร่จานหนึ่ง สิบพันเป็นเจ็ดสิบ
ซื้อมะเผ็ดแล้วก็จะไปเฮ็ดพันธุ์เอาบ่
แล้วก็กระเทียมอยู่เพื่อนมีป่ะ
เอาตัวนี้หรือวะ
โดย เอากระเทียมมาสองหัว เจ็ดสิบห้า
เอาห้าหัวซิปก็ได้ค่ะ
เอาพอละ เป็นเจ็ดสิบห้า เอาอย่างนี้ พอป่ะ
ถั่วดินเดี๋ยวบ่มีนะเอาไปตำแจ่ว
มักทั่วดินบ่มีปะ เจ็ดสิบห้าเนาะ
ดูสิ
เอาปะ
เอาเท่าไหร่สิบพันห้าพัน
เอาตัวนี้สิบพันเป็นป่ะ ฮะ
เอาปุ้นเอาบ่
เอาปุ้นเอาโลนึง
พอแล้วบอกสลัดสลัดพอแล้ว
อืมพอละ โอเค
แต่ตัวนี้ผักสลัดนะ
เอาสลัดนี้บ่
พอพอแล้ว
อืม
ได้แล้ว เพิ่มอีกห้าพัน
นี่ผักติ้วนี่เพื่อน
โอเค
ติ้ว
มีอยู่ ไม่ได้สม
อืม
เอากระปุ้นให้ค่อยได้ไหม
งานซื้อแล้วตัวนี้
เงินจ่ายแล้วไปพอแล้วออก
อ้อทางไหนวะนี่
พอแล้วบ่
เออครบเลยได้นี่ เครื่องของเรา
ได้มาแล้วพี่น้องไงเพราะว่าปลาหรือผักของเรา อืม ปลาหรือผักของเราก็ได้มาแล้ว เดี๋ยวจะไปทางไหนต่อนั่นก็รอท่าไปเบิ่งกันเด้อพี่น้อง นี่ทาง
อ่าเราไว้ข้างหลังด้วย
ทาง
เอาไว้ข้างหลัง
ทางเมืองท่าแขกนี่ก็ประมาณนี้เลยเด้อพี่น้องเอ้ย ทางก็ถือว่าสุดยอดแฮง นี่เลย
ป่ามาไว้
นี่ก็อยู่ทางแยงนี่เลย ตลาดซ่องพี่น้องตลาดหลักซ่องของเมืองท่าแขก ประมาณนี้เลย
มีมีไฟเลย
เดี๋ยวนี้นะก็มาฮอดน้ำคลองเลยเด้อพี่น้องทางนั้นก็จะเป็นฝั่งไทยไปเลย
นครพนม
นครพนมเนาะพี่น้องนะ
จังหวัดนครพนม
บรรยากาศอยู่ตามแคมป์คลองนี่มันจะเย็นเลย เป็นบรรยากาศยามแลงอีพี่น้องเอ้ย ประมาณนี้เลยบรรยากาศ บรรยากาศยามแลงเด้อพี่น้อง นครพนมมีทางนั้นเด้อพี่น้องเอ้ย ให้พี่น้องเดี๋ยวเป็นจั่งใดก็เอาไว้ ติดตามไปเบิ่งกันเด้อพี่น้องว่าจะไปทางไหนตอนนั้นก็รอท้าไปเบิ่งกัน
ได้น้ำตัวมี
ตัวมี คือตัวใหญ่แท้
โอ้ทุกคนตอนนี้มาเพิ่นอยู่ที่บ้านทำมีนาคือเด้อ กับบ่ได้ตั้งใจมาเนาะบ่ฮู้บ่คิดบ่ฝันว่าสิมาฮอดพี่ พูดว่ากัน ซื้อไปให้เด็กน้อยเนาะ เอาใส่น้ำจิ้มเลย ใส่ถุงให้ได้ปะ ใส่บ่ได้เนาะ เข้าไปในวัดผมปะ กระเจ้าจูดบังไฟอยู่ทางไหน ยังยังจูดอยู่ปะ อ๋อโดย มาแสดงว่าเขา แสดงว่าเขามาประมาณนั้น เขาบ่ไปโดนเดี๋ยวเพราะว่าบังไฟมันจูดไปแล้ว เสียงเลยเด็ก อันนี้สัตว์แบบใด
สามลูกสิบพันได้น้ำสองป๋อง
ตรงแตกเป็นสาม
ฮะสามสามลูกสิบ คันคันเอาอันจูนั้นแล้วมันได้ปองเดียวสิบพันนะคันเอานี่มาพี่เลยได้สองป๋อง
โอ้ ก็คือต้องแตกมาสาม
เออก็แตกสามเลยแล้วก็สาม
แตกสาม
สั้นสามลูกก็สิว่าเลย
มึงดูสิแตกอยู่ป่ะ
ย่างอย่างมันสูงก็แตก แต่มันบ่คือก็แก้ไขบ่ได้เด้
เอาสัตว์แบบ โอ้บ่แตก
แบบนั้นแหละบ่แตก
บ่แตกว่าเห็นแบบนี้เนาะ <coughs> เอาเอ่อ เอาลูกสิบพันเด้อ รอบนี้นะ
ลูก ลูกสิพันเขาซักได้นี้ลูกสิพันได้ปองเดียวอันนี้นะ
อ่า
ตัวนั้นบ่ได้ได้ตัวนั้น
บ่แม่นบ่อันนั้น เฮ้ย
ฮะ
เอาเดี๋ยวเราบอกว่าเอารถแล้วว่ะ
อืม
<laughs> ตกลงกันจะดีได้ เขาเสียไปสิบพันแล้วเนาะ
ขี้เกียจแค่ว่าย่ำอยู่
เออคันเราได้หลายแล้วก็ยอมแล้วนะ
ย่างอย่างเนาะ
ยอมไม่ยังเขาอยากได้เครื่องเขาจะซัก
เด้ เตะมาเลย อ่ะพอละเราได้น้ำสามตุกละ เราต้องจ่ายเราอ่ะสี่สิบแม่นปะ
ไปเก้ากับโมได้ซัก
ถือว่าเป็นโปรโมชั่นพิเศษเนาะ
เกมเดียวเขาจะบุลิ้นมาเลยไหนทางนี้เจ้าละก็บุกป้าคอลิ้นเลย
ว่า เอาน้ำอยากพูด
เดี๋ยวก็ได้
เขาไปจีบผู้ชายกูมีทางหน้าเลย
อืมไปจีบผู้สาวเนาะผู้สาวเขาเป้ไปสัตว์ไป เจ้าจูดบั้งไฟอยู่แถวไหน ทางพุทธเจ้าเศร้าจูดแล้วปะ ลงไปทางไหนก็ จะบ่บ่เห็นมันก็อย่างน้อยก็ได้ไปเบิ่งห้างบั้งไฟก็ยังดีเนาะ ไปทางไหนวะ ไปทางนี้บอกว่า อยู่อันนี้พี่อยู่บ้านทำมีพี่เพื่อนเขาจูดบั้งไฟ บ้านทำมีบ้านทำมีนะที่ออกคนแรกที่มาเบิ่งเขาจูดบั้งไฟ เศร้าจูดแล้ว
เรามาช้าไป
โอ้โห
ม่วงใหญ่พี่น้อง
มะม่วงมะม่วงมะม่วงอุนี่นี่บ่แม่นอุเออแม่นแล้วม่วงอุ
ม่วง อืม
บ่แม่นม่วงไข่มะม่วงมะม่วงอุก็มันสิคล้ายๆกับมะม่วงไข่ บ้านเฮาบ่มีเลยเด้
แต่ รสชาติจะแตกต่าง
ตัดทิ้งหมดแล้วบ้านเฮาน่ะ
เหลือกงนึงนาลุงใจนะ
เขาจะเซาจูดแล้วแต่
มะม่วงคันเนาะ
บังไฟนี่ โอ้จูดอยู่นี่ โอ้เขาเจ้าเซาจูดแล้ว
ห้างบั้งไฟ
ในห้างมันบังไฟนะมาบ่ทันเนาะมันเขาเอากันลงตมอยู่หั่นล่ะนี่
แม่น เอากันลงตม
เออเอาลงไปเกือบขี้ตมอยู่หั่นเด้เด้นองนองหั่นเด้ เห็นป่ะ อ่า โอ้เอาไปลงตมอยู่หั่น
เอาคนให้มาลงตมเลย
เออเอาคนลงตมแล้วบังไฟบ่ขึ้นบังไฟบ่งามก็ห้ามลงตมแล้วล่ะ
ขึ้นสูงบ่สูงอยู่บ่
ม่วนเนาะ เออม่วนแล้วไทยบ้านนี่เขาเจ้าลิ้นม่วนได้ บ้านทามี เขาเจ้าลิ้นคักได้ ไป
ไป
มันมีแต่ไป จิบน้ำอยู่ครัวแล้วก็เมื่อแล้วเนาะ
เดี๋ยวนี้นั่นก็อยู่ที่ อ่าบ้าน บ่ต้องก็ลืมละชื่อว่าบ้านแนวใด มาเบิ่งเขาเจ้าจุดบั้งไฟเนาะพี่น้องแต่ว่าเขาเจ้าจุดแล้วหมดแล้ว เพราะว่ามันก็หมดสิค่ำกันแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่แหละโอ้ยากม้วนจังหวะ
โอ้โฮ บ้าน บ้านคำมี
บ้านท่าท่าหมี
โอ้บ้านท่าหมีพี่น้องเอ้ย
เออ
เห็นไหมทางเข้ามันจะมีหมี
บ้านท่าหมี โอ้
ทางเข้ามีหมีท่าหมี
บ้านท่าหมี แขวงคำม่วนเนาะพี่น้องเนาะ
ไป
ไปเดี๋ยวจะเดินทางกลับ
ออกอ่ะ
นั่นเนี่ยนั่นเนี่ย
อันนั้นกำลังเจ็บเลือดงานเลี้ยงเลิกลาแล้ว
งานเลี้ยงเรื่องราวแล้ว
เออ สบายดีสาวน้อย สบายดี อืม นะฮะก็ สบายดีมาสบายดีครับ พายเหือ พายเหือลิ้นเด็กน้อยนี่ลอยน้ำเก่งในบนตัว
อืมเพราะว่าเขาเจ้าลิ้นซุมื้อซุมื้อได้อยู่ติดกับแคมป์ห้วย
แม่นแหละบ้านเขาบ้านน้ำเอาแล้วเฮ็ดให้เหือโลกเหือน้ำสดชื่นเนาะ <laughs> สร้างกระแส
นี่ก็จะเป็นทาง ผ่านไปในหมู่บ้านท่า ท่าท่าหมีนะพี่น้องนะ หมู่บ้านท่าหมี โอ้แล้วก็หลายหลังคาเรือนอยู่พี่น้องเอ้ย อยู่นั่นเขาเจ้ามีงานบุญบั้งไฟพอดีไปฮอดเขาเจ้าก็แล้วก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย
สบายดี สบายดีสาวคนงาม สบายดีไอ้คนหล่อ <laughs> โอ้โห เป็นตาเลี้ยงขนมแล้วตอนนี้ โอ้มึงน้ำไหลเข้าเฮือน่ะข้างหลังน่ะ
เรือล่มอีกแล้ว
นี่นั่นก็ตัดภาพมาที่บ้านผ้าแดงพี่น้องเอ้ย บ้านผ้าแดง โอ้โห บรรยากาศยามแลงเนาะพี่น้อง บรรยากาศยามแลงเดี๋ยวเราแวะกินตามน้อยหนึงก่อนแล้วค่อยเมื่อ แวะกินตามน้อยหนึงก่อนแล้วค่อยเมื่อ ไปที่บ้าน มื้ออื่นจะเดินทางกลับบ้านแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องมาเด้อมากินตำนำกัน นี่เลยตำของเฮา
มาซีมึงดู
สิเบิ่งไอ้
สิแซ่บอยู่บ่ อืม กินได้เลยเนาะบะนี่
<laughs> ลองเบิ่ง
โอ้ยเน้นๆเลยพี่น้องเลย อืม แซ่บแซ่บ
ตอนนี้เพื่อนกำลังตำแจ่วเด้อพี่น้องตำแจ่วเฮ็ด น้ำจิ้มซีฟู้ดเอาไปราดใส่ปลานึ่งบักนาวเนาะ กำลังเฮ็ดปลานึ่งบักนาวเฮ็ดไว้ท่า เฮ็ดให้แม่กินมื้อนี้มื้อว่าสองมื้อสาม สองมื้อละแม่เฮ็ด กับข้าวให้กินเนาะเดี๋ยวมื้อนี้ว่าเพิ่นสิเป็นคน เฮ็ดให้แม่กินก่อน กับน้องเวิลโตเฮ็ด เฮ็ดแจ่วก่อน แม่เฮ็ดให้ลูกกินลูกเฮ็ดให้แม่กินบัดนี้ อ่ะนึ่งไปนี่แล้วกัน
อ่ะแล้วแล้ววะ เจียวแล้วแล้ววะ
<laughs> เรียบร้อย
ปลาของเฮาดิซั่น
ปลาของเฮากันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเอาบักนาวไปใส่ก่อน
อือฮึ โอ้ฮะ เจียวของเฮาก็ได้แล้วพี่น้องยังแต่ปลา เอาถ้าอยู่จักหน่อยก็ได้แล้ว ปลาหนึ่งหกตัวหนึ่งสามตัวไก่สิสุกแล้วยังอีกสามตัวยังบ่ทันได้นึ่ง เจียวก็เราก็ใส่
ใส่นี่แล้วกัน
นี่ยามกล้องเป็นขวดยางย่างนะขวดขวดเขียวๆแอบ
มะนาวลงไป
กล้องอยู่
เดี๋ยวเอาบักนาวไปเลียนเลียนใส่ก่อนมันนี่
นี่เลย
ฮะ
โอ้โหหอมขนาดเลย
หอมเนาะ
อืม
มันบ่เห็นฮอดขวดฮะนะ ตั้งไว้ในตู้นี่ มื้อเช้านี่ตั้งแล้วก็ เอาให้มันกินแล้วก็ไปเลย ไปไปร่วมแล้วเช้านี่
จักหน่อยหอมมาใส่จานค่อยเลียนเอาอะ
บ่ไอจากอันอบบักนาวให้มันนั่นก่อน
โอ้
วุดนั่น
โอเค
เรียบร้อยจะให้เรายกออกมา
โอเค
น้ำตาล